ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับรายการก๊อฟกำระเบิดอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับผมที่จริงมันไม่มีพื้นที่ให้รีวิวหรอกเพราะว่ามันที่มันน้อยมากครับ ที่จะทำให้รีวิวเปิดหมดเลยพื้นที่มันน้อยมากทุกคนแบบว่าต้องมานั่งแบบหาที่พูดคุยกับรถเนี่ย ซึ่งเอาความเป็นจริงนะคือแบบผมอายมากเลยว่าแบบเวลาแบบมีคนผ่านมาแล้วแบบมองเงี้ยว่าแบบเอ้ยกูทำอะไรวะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่จะมาบอกข้อดีข้อเสียนะครับผมฉลอง100 sub แล้วนะครับผม channel เราตอนนี้ก็มาอยู่ที่101 sub แล้วนะครับผมตบมือ เหี้ย เหี้ยว่าเอากูบ้าบอกว่านะครับผมก็จะมา บอกข้อดีข้อเสียของรถคันนี้นะฮะหลังจากที่ใช้มาประมาณ กี่โลวะกูใช้ไปกี่โลแล้ววะแป๊บหนึ่งนะผมน่าจะใช้ไปประมาณ 5,287 โลนะครับผมใช้มาประมาณนี้นะฮะก็จะมาบอกข้อดีข้อเสียกันนะฮะว่ามันดี หรือมันไม่ดีนะครับผมเรามาพูดกันดีกว่านะอย่างแรกเลยนะครับผมสิ่งที่คุณควรคำนึงในการซื้อรถนะคืองบประมาณนะว่าคุณมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับผม แต่ของผมที่จริงอะผมมีงบอยู่แล้วแหละแต่ตอนนั้นคุณแม่เขาบอกว่าเขาชี้คันนี้มันเล็กกว่านะครับผมพูดแล้วเหนื่อย เพราะว่าเอาชิวปิดไงมันเลยเหนื่อยนะครับผมนี่เราก็เพิ่งล้างมาสวยไหม เงาไหม เนี่ยแบบเงากิ้งเลยนะเพิ่งล้างมานะครับผมคือช่วงนี้หน้าฝนนะครับแต่เหมือนจะเริ่มจะหยุดเริ่มจะไม่ค่อยตกแล้วนะฮะ ก็ข้อดีข้อเสียเลยผมจะบอกว่าข้อดีข้อแรกคือ มันเล็กครับผมมันเล็กมาก รถมันเล็กแล้ว control ง่ายมากครับรถคันนี้นะฮะรถมันค่อนข้างเขาเรียกว่าไงอ่ะเวลาเราคุมรถอ่ะผมมีความรู้สึกว่ามันจะคุมง่ายกว่าคันที่มันแบบใหญ่ยาวนะครับผมอย่าคิดลึกนะฮะ อย่างที่สองคือข้อดีจริงนึกข้อดีไม่ค่อยออกว่ะ <laughs> นึกข้อดีไม่ค่อยออกนะครับผม ผมนึกข้อดีไม่ค่อยออกผมรู้แค่ว่ามันคุมง่ายแล้วมันออกข้อดีอย่างที่สองคือราคาถูกนะครับผมที่จริงแบรนด์ไทยผมไม่ได้ดูถูกนะว่าแบรนด์ไทยมันไม่ดีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมแต่ผมคิดว่ามันราคาถูกแล้วรถมันค่อนข้างสวยนะครับเนี่ยผมมีความคิดว่ามันสวยนะอย่างเงี้ย อันนี้คือซื้อมา ดาวมา 30,000นะครับผมผ่อน2ปีนะครับผม ส่วนข้อเสียผมขอพูดข้อเสียก่อนผมขอพูดข้อเสียเลยแล้วกันนะข้อเสียคือค่ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ พังง่ายไปหน่อยนะครับผมในบางชิ้นส่วนนะมันมีปัญหาเยอะนะครับผมถ้าเป็นตระกูล Demon 150GR นะผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่น รุ่นอื่นมันเป็นหรือเปล่านะแต่ 150GR เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะสุดเลยนะครับผมลองไปสอบถามคนในกลุ่มมาแล้วก็หลายๆคนที่ใช้นะครับเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ใช้ก็ ค่อนข้างมีปัญหานะครับผมแต่รุ่นน้องผมที่สนิทสนิทกันนี่เขาเพิ่งซื้อรถมาใหม่ยังไม่นับนะเดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับผม ส่วนอย่างที่สองที่คนคิดว่ามันจะแพ้เวฟหรือเปล่านะฮะแบบแข่งเวฟแบบแข่งกับเวฟแต่แพ้นะครับผม มีคนทำคลิปมานะแข่งกับเวฟมันแพ้นะแต่ ในความรู้สึกผมเหรอผมคิดว่ามันไม่แพ้นะถ้าเวฟไม่แต่งอ่ะจริงอันนี้พูดจริงๆนะถ้าเวฟไม่แต่งคือ ถ้าเวฟไม่ทำลูกไม่ทำเครื่องมันไม่แพ้หรอกฮะคันเนี้ยมันตั้ง150เลยนะมันจะแพ้ได้ยังไงฮะ แต่บางคนก็เถียงกันอันนี้ก็แล้วแต่คนจะพูดกันนะพวกคุณคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์มาใต้ล่างตอนนี้เลยนะครับผมอย่าลืมนะฮะคอมเมนต์เยอะๆนะฮะซึ่งคลิปที่แล้วคลิป รีวิว R15 นี่คนดูถล่มทลายเลยครับคนดูค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็คลิป ขับ Demon FI ก็คนดูถล่มทลายเหมือนกันครับแต่ละคลิปนี้แบบถล่มทลายแบบ ดีใจครับรู้สึกปลื้มใจว่ามีคนชอบในตัวเรานะมากด sub เรานะครับผมคือจะมาประกอบนี่คือกูจะมาเล่าเรื่องหรือกูจะมา เขาเรียกไง ให้ทุกคนดูว่าประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถนะครับผมแต่ผมแนะนำเลยผมพูดสรุปเลยนะครับผมจริงข้อดีผม ไม่ค่อยเห็นว่าข้อดีผมรู้แค่ว่ามันเล็กและมัน control ง่ายนะผมมันคุมง่ายนะฮะมันเล็กไง ส่วนข้อเสียคือมันค่อนข้างพังมันชิ้นส่วนมันพังง่ายไปหน่อยครับแต่เครื่องยนต์ดีนะเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาเลยฮะแต่ ชิ้นส่วนอย่างเช่น เกณฑ์น้ำมันกล่อง CDI กล่องของรถนะฮะเสีย นะฮะ และส่วนมากเกณฑ์น้ำมันผมมาเป็นบ่อยมากเลยฮะเกณฑ์น้ำมันไม่ตรงเกณฑ์น้ำมันเจ๊งอย่างนี้รวนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะฮะส่วนอื่นก็ดีหมดการขับขี่ดีครับแต่ใช่มีอย่างหนึ่งคือรถมันค่อนข้างสั่นในเวลาความเร็วสูงๆนะเวลารอบสูงๆมันจะสั่นนะตรงแฮนด์นะมันจะผมมีความรู้สึกว่ามันกืดนิดนึงนะครับแต่ผมขับมานานๆแล้วมันก็เลยชินนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับผมแนะนำว่าถ้าคุณมีงบสักนิดนึงเพิ่มอีกสักนิดนึงก็แนะนำว่าไปออกตัวใหม่ก็ได้นะฮะ ไปออกตัวใหม่ไปออกตัวพวก GR 200 อย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็น 150 GR ผมแนะนำเป็นตัวหัวฉีดขึ้นไปนะครับผมแนะนำเลยนะเพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนมาเจอปัญหาแบบผมนะครับแต่บางคันคนได้ไปมันไม่มีปัญหาก็คือไม่มีปัญหาเลยนะแต่คนที่แบบมีปัญหาแรกเลยมีปัญหาปุ๊บมันก็จะมีไปตลอดนะอย่างของผมนะมีปัญหาตลอดนะครับผมไม่รู้ว่าต่อไปมันจะมีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่านะก็เคลมหลายรอบนะแต่ผมจะบอกว่ารถค่ายหน้าหลังการขายมันดีมากเลยนะแบบ เขาบอกว่าซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งาน1ปี1หรือ 10,000 กิโลนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับไปดูในคู่มือที่เขาเขียนว่า3ปีหรือ 30,000 กิโลนะอย่าเข้าใจผิดนะลองไปอ่านดู1ปีนี่คือแบบเหมือนจะเป็นแบบ ตัวแค่ ทุกส่วนอะถ้ามันพังคือเขาจะเคลมให้แต่พอหลังจาก10,000ไปแล้วอะถ้าเป็น3ปีหรือ 30,000 คือเครื่องยนต์ก็คือนี่ฮะเป็นตัวเครื่องยนต์นะถ้าเป็นอะไรพังเขาจะเคลมให้ฟรีนะครับผมแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้ามันพังหลังจาก10,000 โลนะ กูต้องเสียเงินใช่ไหม <laughs> นะครับผม ส่วน อย่างต่อไปนะที่ผมจะพูดก็คือของแต่งนะ ของแต่งมันค่อนข้างหาง่ายนะผมพูดเลยว่าเป็นรถที่แต่งแล้วสวยมากนะครับผมแต่งได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นปลายกระจกปลายแฮนด์ ที่อุดกระจกท่อ กันล้มท้ายสั้นกันดีดปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์อย่างเงี้ยแต่งได้เยอะครับโช้คก็แต่งได้นะครับ แต่งได้หลายอย่างนะเกี่ยวกับรถคันนี้มี fairing ด้วยนะครับแต่งได้เหมือนกันนะครับหรือว่าควรจะทำเป็นทรงดูกติก็ได้นะแต่ผมจะ ทำให้มันเป็น Demon นะครับผมจะไม่ให้ทำเป็นทรงดูกติแน่นอนนะครับผม ถ้าแบบผมพูดวกไปวนมาผมขอโทษด้วยนะพอดีว่าช่วงนี้คือผมเป็นคนพูดแบบไม่มีสคริปต์ไม่นึกก่อนพูดอะคืออยากพูดอะไรคือกูพูดเลยนะครับผมก็ใครที่ฟังไม่รู้เรื่องก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนะครับว่าอยากรู้อะไรนะครับผมก็ไม่มีอะไรฮะแค่อยากจะบอกว่าคนที่สนใจรถคันนี้ครับถ้าคุณไม่มีงบจริงๆนะผมพูดนะสำหรับคนที่แบบเรามีงบน้อยนะครับซื้อคันนี้ก็ได้คันนี้ก็ดีนะฮะซื้อคันนี้ค่ายนี้นะฮะ Demon 150แต่ถ้าเกิดคุณ มีงบอีกนิดนึงอ่ะผมแนะนำไปเล่นค่ายอื่นดีกว่านะถ้าคุณไม่อยากมีปัญหานะไอ้เหี้ยกูพูดขนาดนี้เขาจะมาฟ้องกูไม่ได้เหี้ย <laughs> แต่ค่ายไทยก็ไม่ได้ว่าไม่ดีนะฮะค่ายไทยนี่ผมบอกเลยว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกนะผมพูดความจริงเลยนะ ดูอย่าง GR 200ดิเนี่ยมาใหม่สวยสาดอย่างเงี้ยสวยนะแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาด้วยนะครับผมเท่าที่ผมไอ้นี่มานะฮะ โอ้ยนี่ก็พูดมานานแล้วนะ มันเริ่มมืดแล้วเย็นนะฮะตอนนี้ก็อยู่ตรงที่ไม่มีใครอยู่นะมีผมอยู่คนเดียวนะฮะไม่รู้กูจะโดนขโมยโดนตีหรือเปล่านะโอเคก็มีเท่านี้ครับผมก็อาจจะช่วยประกอบ ในการตัดสินใจกับคนที่กำลังจะซื้อรถได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป หาข้าวกินกันดีกว่านะครับผม มาได้เวลากลับบ้านกันนะครับผมทุกคนไป เอ้ยผม เชื่อว่าในการที่ผมจะเขาเรียกไงอ่ะ จะทำการ ปรับมุมกล้องให้มันได้ที่อ่ะมันใช้เวลาโคตรนานเลยนะทุกคน ไปเราไปกันดีกว่า คือผมยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน เดี๋ยวไปหาข้าวกินดีกว่านะ คือผมอยากจะบอกทุกๆคนว่า ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอยกด Subscribe ให้ผมนะครับผมอันนี้คือผมอยากจะขอบคุณมากๆจริงๆนะทุกคนคือแบบ ผมมีความคิดว่าถ้าไม่มีทุกคนอ่ะก็คงไม่มีผมในวันนี้หรอกนะครับผม ไอ้เชี่ยเสียงลมจะเข้าป่าวะ ไปนึงนะ โอเคประมาณนี้ โอเคเสียงลมเข้านิดนึงขอโทษนะครับผมโอเคก็อยากจะบอกว่าทุกคนเป็นแรงผลักดันให้ผมในการทำคลิปเลยนะครับผมพูดตรงๆนะคือ ที่มาถึง100 sub ตรงนี้ได้อะเพราะว่าทุกคนนะทุกคนคอยคอมเมนต์คอยกดติดตามดูผมชอบที่ผมเป็นอย่างนี้คือผมอะชอบตรงผมคิดว่าในการกดติดตามอะ มันต้องมาจากการจากใจจริงอะที่เราแบบเราชอบคนนี้ว่ะเราก็เลยกดคนนี้นะฮะไม่ใช่แบบเอ้ย มีคนจ้างมาให้กดอย่างเงี้ยเขาจะไม่รักเราจริงนะครับ เอามาให้พี่แก๊ปสวัสดีครับ รถเยอะมากๆฮะ เดี๋ยวให้พี่แก๊ปเขาเปิดนะ โอเคพี่แก๊ปเปิดเราตามนะ โอเคปะมุมกล้องเป็นไงบ้างครับช่วยคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะว่ามุมกล้องมันดีกว่าเมื่อก่อนไหมฮะ คือผมไม่ได้ใช้เป็นสายรัดแล้วนะผมใช้เป็น Inpoxy นะผมใครรู้จักบ้าง Inpoxy นะครับผมคือได้หมวกกันน็อกใหม่ปุ๊บก็เลยเอามาติดเลยนะฮะ คือผมลองทำผิดทำถูกนะฮะสุดท้ายก็ได้ประมาณนี้ฮะมุมกล้องถ้ามันไม่ตรงหรือยังไงขอโทษด้วยนะ แค่อยากให้มันเห็น เขาเรียกไงเห็นมุมเห็นทั้งไมล์รถเห็นทั้งพื้นผิวพื้นถนนนะคือ อันนี้นะผมจะบอกไว้ก่อนสำหรับใครที่ อยากจะทำ YouTube อยากจะทำเกี่ยวกับ อัดคลิปแบบขับรถแล้วพูดแล้วให้เห็นเป็น first person หรือมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับผมก็คือคุณต้องมี Action Camera สักหนึ่งตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น GoPro หรือ Action Camera อย่างอื่น SJ KM E Ken ก็ว่ากันไปนะครับผม ใช่ มีน้องคนหนึ่งนะมาคอมเมนต์ถามนะว่าพี่ใช้กล้องอะไรนะผมก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะผมตอบไปแล้วแหละแต่ผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าผมใช้กล้อง GoPro Hero 5 Black นะครับผม คือเมื่อก่อนนะผมใช้กล้อง Action Camera ธรรมดาเป็นของ Eken นะครับแต่มันไม่มีการสั่นแล้วคุณภาพมันก็ไม่โอเคอะ แต่ผมก็เลยกัดฟันเลยซื้อ GoPro ไปถอยมือสองก็โอเควะอย่างนั้นก็เป็น GoPro นะฮะก็เลยได้ภาพมาประมาณนี้นะครับผมก็คุณภาพก็จะดีขึ้นนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่กดกระดิ่งนี่บางครั้งมันอาจจะไม่แจ้งเตือนคลิปของเรานะครับผมคลิปของผมดิไม่ใช่คลิปของคนอื่นช่วยไอ้เหี้ยพูดอะไรนะฮะ โอ้ยไฟเขียวพอดีเลยดีใจดีจังเลยนะครับผม มีผู้หญิงมาคอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเขาใช้คำว่าขะนะเขามีคนถามผมเยอะมากนะในคลิปหลายๆคลิปนะโอ้ยเฮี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 ยทันบอกว่าโอ้ยไม่นึกว่าไม่ทันเฮีย <laughs> มีคนถามผมเยอะมากนะครับในคอมเมนต์ Demon 150GR นะครับโช้คหัวฉีดต่างไงกับโช้คคาบูบ้าง ตัวคาบูกินน้ำมันเยอะต่างเยอะโอ้ยเยอะกันครับเยอะโอ้ยไอ้เหี้ย จะบอกว่า คนถามนะเขาถามผมว่าเนี่ย Demon หัวฉีดเนี่ยมันกินน้ำมัน ต่างกันกับคาบูไหมนะครับผมต่างกันเยอะไหมอย่างนี้ผมก็เลยบอกว่าอ๋อมันก็เอาความส่วนตัวนะผมคิดว่ามันไม่เยอะนะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่หัวฉีดก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะสำหรับใครที่จะเล่นรถค่ายนี้ก็แนะนำหัวฉีดด้วยนะครับผม ไปเราซิ่งกันเลยดีกว่านะเข้าบ้านไปกินข้าวเดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็มาถึง100 sub แล้วนะครับ เป้าหมายต่อไปของผมนะครับ500 sub ดีไหมหรือว่า1,000 sub ดี แต่เป้าหมายผมอยากจะถึง1,000 sub งั้นก็เป้าหมายต่อไปก็1,000 sub แล้วกันส่วน500ก็ถ้าได้ก็ดีอ่ะ <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมคือทำมา3 เดือนได้100 sub คือ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงๆนะ ไม่รู้จะหา คำขอบคุณจากที่ไหนนะครับผม มีน้องๆคอมเมนต์มา มีพี่ๆคอมเมนต์มาก็ขอบคุณนะครับ มีน้องคอมเมนต์มาแต่ผมไปเห็นที่เขาบอกว่า FC ผมอ่ะเขายอด sub เยอะกว่าผมอีกนะขับ Demon เหมือนกันด้วยเหมือนจะอยู่แถวมินบุรีนะฮะถ้าน้องได้ดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาด้านล่างอีกนะครับผมชอบดีฮะ น้องเขาเป็นคนเฮฮาดีนะพี่ชอบนะ <laughs> โอ้ยเฮียลืม ว้าถึงบ้านแล้วเร็วจัง ต้องไปซื้อข้าวกินนะ คนเราก็ต้องกินข้าวนะ จริงๆนะ ถ้าเวลาผมพูดอะไร ถ้าผมแบบพูดเฮียอะไรไม่รู้เรื่องนะแบบคอมเมนต์ได้นะว่ามึงพูดเฮียอะไรกูฟังไม่เข้าใจคอมเมนต์ได้นะฮะผมเป็นคนพูดแบบเวลาพูดจริงๆอ่ะแบบนึกนะว่าแบบจะพูดอะไรนึกนะแต่พอมาพูดจริงๆอ่ะอ้าวเฮีย พูดอะไรดีวะไอสัตว์พูดแบบวกไปวนมาขอโทษจริงนะคือยังไม่ชินกับการพูดนะเดี๋ยวต้องรอสักพักนะฮะขอเวลาหน่อยนะครับผม เดี๋ยวอยากออกหน้ากล้องเหมือนกันนะแต่แค่การ ดูจากการพูดก็ไม่น่ารอดนะผมโอเคก็ไม่มีอะไรมากครับปิดคลิปกันเลยดีกว่านะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องก๊อฟกำระเบิดนะสำหรับนี้ผมก๊อฟกระเบิดเป็นพิธีกรขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับรักทุกคนนะ I love you.